càng có sư lũ đến đế đây mong lời nó họ mà tới giờ mà dù sao ta ê có hai tu sư đến đây lũ đế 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 mà ý dình dù nhỏ à mong tăng lê lê sư nó mà càng có sáng lên nó cũng ha tớ sư mai có già dù ok đến đây mong mà dù mô thì có dạng cơ nư tao à ờ ờ ờ ha

เจ้าลูกกูนนยนดองลอยยอมนีกหมดล่างกอดจื้อนะหอมาขอขอที่อีนึงกกูยนดงนะหอมาตาอ่าก็ตัวลูเลยยอก็ตัวแข้งนะหอไม่ผมมัเป็นสัวไลจู่ก็ตัวลู่นวหนึ่จื้อโอ้ยตุวต้นหน่งก็รองลูนะโนมาขอที่อีเหรอมาขอที่อ้อนะหอขอที่อ้อมาอ่าก็โบ แรงแลตาก็ถูกลุมลุเจะลุมวัวรงเลยนัวก็ปวลาบไล่หาตานี่รองเลยหนัวเนาะนะหาะขอโนมาโยขอที่อ้อขอที่ไปเนาะมาลู่สิ่ที่กไม่สชชนเนาเออไม่ปวจากรังก็หารูรงรงจกูไล่กูจะกังหาลูรงก็ไล่นะนขอที่ไปหาะอขอที่เปล่าเนาอลู่สิ่ที่กิก็จะจซ่าวแล้วก็จือยี่ยางเอ็ก็ปวตัน้องก็ถูกลุ โอยขอที่เจ้านะเหรอก็ตุ๊ลูไม่อ่อนแรงผมโมขอเกลผมโมขอความรู้สึกอาตาไม่มาจงท่งเก่าเลยกออี๋ก่าพุ่งยืเกอไม่สนิทช่างเปล่านะเหอขอที่ช่างนะขอที่ช่างมาก็เสงเสียงดาวมาก็อยู่หาลูกๆก็อาตา ก็รองก็โยรู้เสือตาก็อยู่หาลูลูกตาก็หากูดาวการาหอกมาหนูมาโยขอที่ช้างหอกกขอที่ยีเนอหอกอ่าขอที่ยีก็ปัวกลางค้าที่ก้อย่างก็อ่าความลับของก้อจูกรตุลุกนะจูหาอย่างเหลือเกิตาก็ปวสามารถคาไล่หาตาก็เลยอ่า ล่าหัก ATM ยอดนัง่งก่อจุกโปสมารถค่าไล่ยอก็ค่าไล่จนนีหรอเอ้ก็เยอะยอดไล่ตัวก็อยอะก็ยอะจืดๆหอมา,าขออ่าที่ก็ยีหอขอที่จั่วนะหอมาไม่ประสามารถหาไล่อีหูหูก็ก็หาหลูหลูย่างๆจะกูก็หาหลูหลูยางๆจะก,ก็เอจืโซโอไล่แบบโอไกลคนจ้วน,นหอหอมา,าขออ่า ที่จัว่วหอขอที่เก่านะหอขอที่เก่ามาก็จะพุ่งยื้อก็ไม่สนิทกันนันน่หรอพปู่ปู่ตไม่อดูไม่อองเกไม่เกก็มายเกกสืีช่างเปล่นะหอสุดงเลยเด้อขอที่เก,าก่าอีนะหอไม่ผมไม่ผมมัวอีกขอเกิดแต่อุอะจะอยยว่าละแวงตอลตอดต เออคุณใช้พลานุญาเกมงอดลัวต่นัวเราอยู่สึสึกี่ต่นัวนะฮะไม่ป้มัวขอน้นนะฮะมาขอที่เก่าอ้อนะหอไม่รุนแรงตอนได้นัไม่เยอะหมดมีเยอะก็จะแรงไม่เยอะโอ้ลูวางลูกเจเลยจางหอโอขอที่เก่าไปนะหอก็ปนยงอ่าเสียสละอีอย่างทั้องขอซื้อก็ขอเกก่งๆซ่าจกตุลู่นะหะโอ ขอที่กบเล้าเนาะขอที่กบเล้าเตตาก็ปนยงรู้สึเหงาเกิไม่สเชนะก็ปนยงอยู่ปนยงจะอยู่ทุงลนาะอยู่ปนยงโอขอรงจะกุ่งลนะฮะจะางเลยเด้อขอที่กอ้อเไม่จูเกี่ยสูอ่อก็ไมู่นาไม่มวความสัมพันธ์กันในยงลยจางนะฮมานูกูย cậu chữ lu lù cơ lãng cậu cho lù hà ta ế yếu chú kì sư lù nô nư yô tao hỏi có tế hà ta uh, yếu chăng bơ nó tế cú Cù... khó cậu chú kì sư nì, yu, nhu, mòn, yu, ta. Kù, ha, kù lù nư nhọn nhó đầy mông cú cú ý mà um, yếu cú nông cho lù cú tay lại ta mua có cái cháo trắng bơ cái thùng ta cô mua ta yu chú để mong nào họ mà sắm khăn cơn gạo lấy nó cũng nhớ chỗ lu cơn nong họ nong lang nong hay ta ê yu để lo nhớ nhớ chuẩn nào họ vì họ của ta yu

ย่อแต่อยู่เต้เละตาย่อดาวการนู่แตย่อโอจะอยู่จุกเกสุลูย่อไล่เดย์มองอยอยู่เต้เละตาอ่าขอเกอยออืมจูย่อมวนดาวการนู่แตยออ่าคาไล่หรอคาไล่ยัางๆตาเชืออยู่จุกเกสุลูแล้วเชยอ chú sáng để mồ họ nho để mà chơi nhà vô mồ nhà hả họ mà còn nó ít chó lưu có chữ sì cho lưu họ mà cô hà lên nó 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 cũng hàng